ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขสุขคนพอกันนี้กับพ่อหวันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พ่อหวันสิเข้าครัวอีกพี่น้องเอ้ย เมนู เบียลาบหรือว่าก้อยปลาพี่น้องนี่ ปลาอะไรมาปลามาตัวนึงปลาซื้อมาฝากจากพุ่นน่ะพ่อหวันอันน้ำแข็งไว้นี่ อันนี้ก็คือปลา เออ ปลาโจกพี่น้อง นี่ปลาโจกปลาปลาแม่น้ำคลองนี่แหละนี่ปลาโจก พ่อหวันก็สิ ก้อยพี่น้อง ก้อยก้อยกับต้ม เอาเอาเนื้อมันข้างหนึ่งคันที่ก้อยเบิดก็กินบ่เบิดหรอกพี่น้อง เอาเนื้อมันข้างหนึ่ง แล้วก็ส่วนหัวส่วนท้องมันก็เฮ็ดต้มสดน้ำ สิก้อยใส่มะกอก แล้วก็ ต้มส้มใส่มะกอก งานนี้มีแต่มะกอกพี่น้องโอเคมาสำเร็จปลาก่อนพี่น้องเอ้ย ปลาตอนนี้อยู่ประมาณ สองโลปลายพี่น้องเอ้ยนะ พอวันคั่วเรียบร้อยเอาเกล็ดเอาหยังออกเรียบร้อยแช่ตู้ แช่ช่องฟรีซไว้ สังเกตปลามันสดพี่น้อง ตาต้องใสคันตาขาวนี่ปลาบ่ปลาบ่สด เนาะ เพราะว่า เราต้องสังเกตแบบนี้มาเริ่มเลยพี่น้องมานี่ มา ขั้นตอนแรกคือเอาสันปลาพี่น้อง เพิ่นบอกเพิ่นว่าเพิ่นเอาสันปลาเนี่ยสันปลา อันนี้ส่วนหัวก็สิเฮ็ดต้มพี่น้องเอ้ยต้มสมใส่มะกอกเนาะ เนี่ย มาบาดนี้ ตัวนี้เฮาสิลาบส่วนนี้เนี่ยเฮาสิก้อย ที่เอาเนื้อพี่น้อง ง่ายๆ เอาเนื้อปลา เนี่ย เนื้อปลาได้เลยพี่น้องเอ้ยเนื้อเดือง มาทุกพี่น้อง เริ่มเฮ็ดก้อยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเริ่มมักบักนาวไว้พี่น้องมักบักนาวมักกอกเอาบักนาวลง เอาเกลือมาให้น้องนัดเกลือเกลือ อืม อ่า แล้วแต่ผู้มักเด้อผมเพราะว่าใส่บักนาวแล้วย่านบักกอกมันบ่ค่อยสม เกลือ เกลือลง งานนี้ใส่มือเลยพี่น้องเอ้ย
ต้มผัก
อ่ามะกอก บีบมะกอกเลย
นี่หวานมาส่งนี่ลูก
อืมบีบมะกอกเลยนะ
อันนี้เอาไปล้างเลยลูกล้างแยกลูก
กอกบีบใส่เลย
ไปล้างเลยอันนี้คนที่ลวก
อืม
กระโดนนะเอาเอาซามมาไป
นี่ ขออนุญาตใส่มือพี่น้องเอ้ยอืม เจ้า
เก็บสองกันเอา
บัดนี้เราต้องคั้นเอาน้ำแล้วไปไปต้มต้มเลยมาลวกใส่นี่ เนาะ โอเคเห็นบ่เนื้อสิออกสีขาวๆพี่น้อง นี่เห็นบ่ ก้อยปลาใส่มะกอก หมักไว้จักสิบห้านาที
นี่
อ่ะข้างหม้อน้ำต้มพี่น้อง หวานใส่แม่น้อยเพิ่นเก็บดอกผักติ๋วมาเนี่ยดอกผักติ๋ว ใส่นะหัวสิงไข่ใบกะหูดหัวข่าหัวขิงเห็นน่ะ กระเทียม แล้วก็มะกอกพี่น้อง มะกอกเนี่ยเอาลงเลย นี่ สมมะกอกก็สมใบ ผักติ๋วดอกผักติ๋วโอเคปลาเดือดแต่ก็ปลาลงปรุงเครื่องบัดนี้ อ่าปรุงเครื่องพี่น้อง ขาดอะไรคือผงนัว ผงปรุงรส เกลือ
เอาไว้ดีๆ
ข้าวเหนียวน่าเห็นไหม
ไว้ในกระถุง
ข้าวเหนียวเพิ่มความนัว
แล้ว แล้วเอาน้ำละกัน
โอเค อ่ะน้ำเดือดแล้วเอาปลาลงมานี่นี่หัวปลา ลงเลย หัวปลาเขาต้ม ต้มสมต้มสดน้ำ อืม อันนี้ก็ ท้อง อืม ต้มปลาทุกครั้งที่ว่าทุกทุกทุกปลาเลย อันเฮาเอาลงแล้วเฮาคนเนี่ยมันสิคาว เฮาบ่ต้องคนเนาะโอเคปลาปลาเพิ่นเดือดเด้อ นะหนังปลาพี่น้อง หนังปลาเฮาสิเอาออกมาเฮาสิลวกลวกใส่กับ ลาบพี่น้องลวกใส่ก้อย นะ ลวกแล้วมาซอยซอยใส่ก้อยพี่น้อง นี่เนาะลวกแล้วมาซอยใส่ก้อยพี่น้อง มาหลังจาก มาขมักไว้ประมาณสิบห้านาที มาปั่นเอาน้ำมันออกพี่น้อง ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อเอามืออีกแล้วครับ ใส่มืออีกแล้ว อ่าต้มมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องชิมมันก่อน ชิมมันรสชาติกันอ่าพี่น้องเลย นี่ ต้มส้มหัวปลา หัวปลาโจก นี่ ฮะชิมมันรสชาติมั้ย ต้มใส่มะกอกพี่น้องเลย อืมผักแล้ว อ่ะสุดท้ายคือเอาผัก ผักตั้งสายอะไรกับผักหอมผักซี่ใส่ลงเลย นะปรุงเลยป่ะเนี่ยเรียบร้อย อ๋อน้ำก้อยป่ะเนี่ย ปรุงน้ำก้อยพี่น้องเลย ผงนัวใส่ น้ำปลาร้า
บ่หนาวแต่
น้ำปลาแดกพี่น้องนี่น้ำปลาแดกใส่ ใส่ได้หนึ่ง เอาขึ้นข้างไฟเลยป่ะเนี่ยพี่น้อง เลยมา
มันทำเรื่องเลย
อ้าวหวาน
ตักฟืนมาเออพอแหละ
ห่อนๆเลย
ตักขึ้นมา
น้ำเรียกก้อยที่เราอ๋อเราลวกเลย อืม ลวกก็ลงเครื่องซุปเครื่องลิบพี่น้อง เครื่องปลาแดกเขาใส่ได้นี่ นะ ขั้นตอนนี้เอามือปลาแดกเลยพี่น้อง แสบ
เอา
ลาบเครื่องซุปเครื่องดิบ นะ ตามด้วยหมักขุด หมักทั่วพี่น้อง หมักทั่วหั่นอ่า ใส่หมักทั่วนะมันจะได้กินเนื้อปลาน้อยเพราะว่าปลาเฮามัน มันเป็นเนื้อปลาด่วนๆก็บ่อยากไว้แล้ว นี่บาดนี้ นะพี่น้อง หนังที่เฮาซอย
หอมป้อมเขาอ่อนๆเลย
ลวกแล้วลงเลย โอน
นี่ของไปเล็ดลกลกไปขึ้นกลับไปน้อง
นี่ มาแล้ว ตามด้วยพริกป่นบัดนี้พี่น้อง
ไปลกมาไป
อืม พริกป่น ข้าวคั่ว
ลกลวกมาโลดเด้อ
อ่าข้าวคั่ว อีกหน่อยหนึ่งข้าวคั่วนี่ มาบาด เล่นเลยบัดนี้ คือแบบ หอมพี่น้องเลยเนี่ย ขนาดเครื่องนึงเลยพี่น้องเครื่องนึงนี่สิเต็มซ้ำเลย อืม อืม
อันลกลกน้องลกอะไร
มาตามด้วย ข้าวหอม ตามด้วย ต้นหอมแดง สิงไข่น้อยหนึ่ง ใบมะกรูด แล้วก็ต้นหอมผักชีโอเคลงเลยบัดนี้ นี่ หอมนี่ เครื่องก้อยเครื่องลาบพี่น้องเอ้ยเพราะวันใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดนั่น นะ ตามด้วยสะระแหน่ หอมลาบ นะเอา
นั่นเอ้ยอันนั้น
อ่ะชิมก่อนบัดนี้ ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องเอ้ย อืม ถึงพริกถึงขิงอ่ะโอเค เรียบร้อยลาบ พร้อมเสิร์ฟพี่น้องบัดนี้ นี่ ลาบปลาโจกใส่หมากขามเอ้ยมะกอก นี่ นี่นะ ตัวนี้ก็ของแบ่งมาให้ บางกะนาพี่น้อง แบ่งเป็นสอง สองสุดอืม นี่นี่มะกอก
ไปกี่หู ถ้าพอดีตอนนู้นเราไปเก็บผักนะ
พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง อ่าตัว นี่ หัวปลา นี่ คุณท้องมัน
เออ
เออ ตัวนี้ก็แบ่งให้ นางอ้น นี่ของนางอ้น กะนา นี่หัว อ้อยพี่น้องเอ้ย ต้มปลาให้แบ่งเป็นสองสุดส่วนหนึ่งก็ไปให้สาวอ้นให้ เนี่ยเอาไปน้องนัดไปกับน้ำหวานไปให้เพิ่น
ไปนัดกันน้ำหวานเขา
นะมาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องเอ้ย ลาบปลาโจก อ่าใส่มะกอกกับต้มปลา มากินด้วยกันพี่น้อง
กินหมดแล้วอยาก
ทุกเราใส่ปลาเนี่ย
อืม ตักก่อน
อ่ะบาน
อืม อืม น้ำเขามาไว้สิเด้อ
นี่ อันนี้เป็นพุ่งปลาพี่น้อง พุ่งปลา อ๋อพุ่งปลา นะเอาเนี่ย พุ่งปลาโจก เดี๋ยว
เป็นแบบแซ่บอยู่บ่เบิ่ง
ผมแบบ
นัวอยู่
ผ่าน
อืม อืม เห็นว่าก็เฮ็ดเป็นอยู่ อืม น้ำหวานมันสิบ่กินข้าวแลง ไปลดหุ่น <laughs> เฮ็ดมันแซ่บเนาะ
โดย
ได้กินแล้วมันยังเนาะ ยาวอืม อืมกินรสมันจังบ่เสียสุขภาพ
มันแรง
ยันตุ้ย กินไป
โอ้ยขอบคุณตัวจอกเนาะเนาะตัวจอกเนาะ
มันบ่ค่อยเนาะ อืม
เตรียมแล้ว
ยิ้มเลย บ่ได้
โอเค
ตึกตึกเนาะ
เริ่มกดกล่องพี่น้อง กินจนสิเบิดจนสิอิ่มทุกคนสิอิ่มมาเบิ่ง กล่องบ่ได้กด
ซองมา ที่อิ่มแล้วเพิ่นว่า
อืม
บ่ไหวแล้วเนาะ
นี่มากดใหม่ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ย กินนี่ลาบไปก่อนพี่น้องแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเฮ็ดเส้นเนาะ
ขอบใจทุกแรงทุกแรงพี่น้องขอบใจทุกกำลังใจบ๊ายบายบ๊ายบาย